สำบายดีพี่น้องย่างเลาะย่างเลาะ ย่างเลาะหากับข้าวร้านค้า
อ่ามาหลาย โอ้โหมาเป็นตัวเลย
ปาดโธ่ เพิ่นเอามาเป็นสวนเลยตัวนี้ข้าวโพด
เดี๋ยวจะเอา
ไปน้ำโซหอกำลังมา
เอา
บ่แช่ผักเด้อนะ
ไปหายังกินแล้วเฮา
เพิ่นบ่ทันได้ลงของใส่อันที่ว่าตลาดอันนั้นอยู่ทางนั้น
ไปไปทางนอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถจอดใช่แล้วลูก ต่อทางหลังพุ่นแหละ งานยังไปพูดมันจะมี นั่นหลังเวทีเขาเลย รถบัสเขาจอดอยู่ไหนสนะ
รถบ้านเฮาอั่นอยู่นี่ก็มีเดะพ่อ
นั่นแล้วคือบ่น้ำเข้าไปขับรถไปกับพารถบัสก็เข้าไปเพราะว่ามันมันสิมีมันสิมีขางกำแพงออกไปกับหลังเวทีเขาเลยคือหลังอาคารพุ่น
เพราะตอนแรกพี่ว่าก็พาไปหั้นครับเลาก็เลยพามานี่ว่าซั้น
ไปมันไกล
ครับ
พอสิย่างหาแนวกินมันมีทางไหนขายแนวกินนั่น
ตั้งไปแล้วพ่อ
อยู่ทางนอกคนนั้นถือบ่ไงนี่ก็ไหน
ไปได้บ่ซั้น
จักแล้ว
ไปซั้นไปไสก็ไปไปโลด
มันไฟโรงเรียนดับติครับ ไฟโรงเรียน
บ่รู้คือกัน บ่รู้บ่รู้คือกัน
พี่พ่ออยู่ไหน ฮัลโหล จราจรติดขัด เดี๋ยวจังไป
ไปแม่เฒ่า ไปแล้วไปไปเจ้าสิมาหาเจ้าบ่ได้ไปเดะ
ขอฟัง นอนความฮักเลยร้าย เอากูได้ไปท่ากูได้ มันสิไปหาหยังกินครับความคิด
เอาคันคันใครพวกเจ้าได้ขายหมดพวกเจ้าต้องเรียกหอยเด้อ
เอามาเรียกก่อนก็ได้ครับ เรียกก่อนก็ได้ผมเรียกให้สามขวดคนเลย
เนาะคันหมอลำมาซื้อให้เนาะแม่
ผมขาย
อันร้านค้าหลายมาซื้อให้ในจ้า
ผมขายขวด ผมขายเนี่ยให้ฮอตห้าขวดก่อน
นี่เด้ร้านตะเยียมเก็บโทร
เดี๋ยวละร้านทั้งหมดให้เจ้าขาย
ได้อะไรกิน
ยาน้ำเป็นผลไม้ นี่อันอย่างกินแรง
เนี่ยนี่แล้วจ้า
มีลูกชิ้นค่ะ อัน ที่คนใดก็ โรงเรียน
เอาให้คนมา
ให้เต็มก่อนเนี่ยเอาเต็มไปก่อน
เต็มอยู่แล้วเราแต่ว่ามือนั้นมันอันนั้นมาอย่างนี้เต็มเดินวัด
เมื่อนั้นเรียนอยู่นี่ติ
เดินวัด
เพื่อนโชว์บ่
เมื่อนั้นนั่นสาวน้อยลำโพงนั่นอยู่นี่อยู่แก่นั่น
อืม
หญิงหญิงมาแบบมาลงโรงเรียนนี่มันบกว่างเดินโรงเรียน
บ่ทันยางมานี่จะเกิดแตะพัดมาฮอด โรงเรียนกับวันนี้ได้กว้างกว่ากันวัดกว้างกว่าติ
กว้างกว่า สถานที่มันยาว
เออ
ปกติหมอลำดังมากกันเขาก็มาลงตะวัด
เอาเอาเอาให้เตรียมก่อนอันดับแรก
ตั้งแต่สีสิเปิดมาแล้ว
เปิดบ่ได้แล้วแม่มันสุดสุดสุดอัน
นั่นแล้ว
สุดกำแพงแล้ว
สุดกำแพงแล้ว
สุดกำแพงแล้ว มาอยู่นี่สองมือว่าท่านยางมันนี่จักเถื่อพี่น้อง
โอ้เป็นยังบ่ยางมาเบิ่ง
นอนแต่อยู่รถนั่นแหละ มาอยู่สองมือแต่ว่าท่านได้ไปออกมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นจังเถื่อจัง
เห็นตัวจริงมือเลยละแม่ก็เบิ่งแต่แม่ยูทูบ
เอารถ
ขวงขวง
เอาเขาก็แบกน้ำแข็งมาส่งแล้ว
ไปเฮายัง
ได้เดี๋ยวลง
เขาก็บ่จ่อมาเมียกระทั่งเสียวมาซ้ำนี่เขาก็บ่รู้จักว่ามีหยังอยู่ทางนี้
มันแดดทั้งมันแดดคักโพด
ต้นยาต้นยาต้นบาด
หึ
หวานหำใหญ่
โอ้ย หวานน้ำใหญ่มันว่า
<laughs>
โอ้ย
เอาก็แม่นประเด็นสันเถา ผู้ใดเป็นต่อมลูกหมากโต
ไปเฮาบ่ไปพี่เตะ
ว่าพี่เดียเขาไปนี่
เอาก็ไปพ้อเพิ่นอันนี้เนาะ บ่ปะย่าเจ้ามาแต่ไสนี่
มาแต่เวียดนามพุ่นครับ
ปาโธ่ข้ามฝั่งมาแต่เวียดนามพุ่นตัวนี้
เอาเบิ่งหมอลำโดยเฉพาะละหมด
<laughs>
อย่างนี้เรากินกลับบ่ได้เท่า คือถามหาดีแท้
แจ่วฮ้อนก็มีอยู่แล้วแนวกินกับ มันบ่มีแจ่วฮ้อนนี่ติมีแต่หมกปลาแดก
ยังไปยังว่าไปเจ็บตัวเลยจังคือหลาย
<laughs> เอ้ยเจ็บจักก็เจ็บติล่ะเฒ่า อีแม่ เออเอายอดสูงๆหามันมีเหี่ยว
เนี่ยไปสั่งแล้วเขาว่าเห็นไหม
นั่นเด้ยอดยุ่มอันใต้มือคือบ่เอา นี่แม่ยอดใต้มือเจ้านั่นแม่ นั่นแม่เฒ่า นั่นแม่ นั่นบักใหญ่ก็บ่เอา เออ พี่กลับถอยขึ้นมาอีกพี่ ไปหยุดป่นพัก อีเลิศแล้วพี่น้อง
ขอในเด้อเออเอาโลด พ่อหลายดอกเอาจักกำนี่แหละ
เอานั่นเดี๋ยวยอดหนึ่งเขาก็เอา
อืมไปพอแล้ว
ว่านั่นแม่นอดง่ายๆหนอดนี่ โอ้เพิ่นมาพอพระอีเลิศหามันมีแนวกลับ
เห็นมันงาม ไป
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนพอกันไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องไปรักพระอีเลิศเพิ่น
มักนาวกับ